สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์เช่นเคยครับกับช่อง พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้นี่ มีโชคกันเยอะเลยนะครับเมื่อวานนี้มีโชคกันเยอะเลยนะเมื่อวานนี้ตัวที่คำนวณนี่เข้าหมดเลยนะนะไม่ว่าจะเป็นลูดหกไม่ว่าจะเป็นหกสามไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดนี่เข้ากันหมดเลยเมื่อวานนี้นะครับยังไปต่อสามฮานอยเลยเมื่อวานนี้นะตัวที่ คำนวณไปเมื่อวานนี้อาจารย์คำนวณแล้วก็วางสูตรดวงไปเข้ากันสามฮานอยเลยเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีโชคกันเยอะเลยว่างั้นนะครับคนถูกกันเยอะมีโชคกันเยอะนะครับนะคนถูกกันเยอะคนโชคกันเยอะเลยนะครับ นะก็ดีใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนะทุกคนด้วยบางคนอาจจะได้โชคเยอะนะบางคนอาจจะได้โชคน้อยนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะอาจารย์ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดเนาะอยากให้ทุกคนมีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยนะครับเนาะก็ให้โชคลาภลงลายยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าให้มันถูกทุกวันด้วยแม้แต่เอาแต่กำลังของอาจารย์ก็อาจจะไม่พอเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมนะครับมีโชคลาภแล้วก็สร้างบุญสร้างทานต่อยอดบุญยอดทานไหว้พระสวดมนต์นะไหว้พระสวดมนต์ด้วยนะอันนี้มันเป็น สิ่งมอมเมาอย่างหนึ่งก็มีสติในการที่จะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทุกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะไหว้พระสวดมนต์แบ่งปัจจัยนั้นให้เป็นทานด้วยมันจะได้ต่อยอดของเรานั้นไม่ขาดสายจะทำให้เรานั้นมีโชคทางลาภลอยเนี่ยตลอดนะครับเนาะ ก็วันนี้อาจารย์ก็จะมาบอกแนวนำโชคนะบอกแนวนำโชคบอกอให้ได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองตลอดนะวันอาจารย์จะบอกโชคทุกคนเนี่ยอาจารย์จะถือ องค์ปู่ไว้ตลอดเลยนะถือองค์ปู่ พญานาคสามเศียรไว้ตลอดนะเพราะว่าพญานาคสามเศียรเนี่ย หมายถึงโชคลาภการเงินการทองนะครับนะอาจารย์ก็จะ กำแล้วก็อธิษฐานจิตถึงพญานาคสามเศียรไว้ให้ท่านได้มาบอกโชคลาภเรานะให้ให้มีโชคมีลาภเรานะครับ <coughs> บางคนที่บูชากับอาจารย์ไปแล้วก็เอาติดตัวแล้วก็หมั่นบูชาแล้วก็อธิษฐานไว้จะได้โชคตลอดนะครับพญานาคสามเศียร เพราะพญานาคสามเศียรเนี่ยมีไว้กับบ้านมีไว้กับตัวนะท่านจะนำพาให้มีโชคมีลาภเลยเพราะว่าอาจารย์ทำพิธีอย่างดีแล้วก็มวลสารต่างๆอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นได้ไปแล้วก็ บูชาท่านนะบูชาท่านไหว้พระสวดมนต์อนุโมทนาให้ท่านด้วยเราจะได้มีโชคลาภตลอดนะครับนะอ่าก็จะได้ลาภตลอดเงินมันจะเข้ามาเองหรอกนะมันจะไหลมาทางนั้นทางนี้มันจะมาเองเลยทั้งธุรกิจการงานเราบ้างลาภลุงลาภลอยบ้างอะไรต่างๆมันจะไหลมาเองเลยนะถ้าถ้าอธิษฐานแล้วท่านจะเรียกทรัพย์ให้เลยนะไม่ต้องห่วงเหรียญพญานาคสามเศียรนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ บางคนนี่รวยได้เป็น เป็นแสนเป็นล้านแล้วนะครับที่ได้เหรียญพญานาคไปแล้วก็ขอบคุณนะบางคนก็จะมาขอบูชาอีกเนี่ยอาจารย์ก็ให้ได้แค่รอบเดียวอย่างเงี้ยครับเนาะ ให้ได้แค่รอบเดียวเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้ทำแค่เจ็ดร้อยองค์อาจารย์ก็ทำมาเรียบร้อยนะก็ให้คนบูชาไป เยอะมากบูชาไปแล้วห้าร้อยองค์ห้าร้อยกว่าองค์นะครับเนื้อทองคำก็บูชาหมดเลยนะอ่าวันนี้เราก็จะมาบอกโชคลาภกันอีกนะครับนะก็ขอแสดงอ่าก่อนอื่นดิก่อนอื่นก็ต้องอ่าขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณก่อนขอบคุณคุณอ่านาชยุตตานะครับที่บอกว่าเมื่อวานนี้มีโชคนะครับโอนปัจจัยนะบอกว่าโอนปัจจัยมาร่วมทำบุญกับอาจารย์นะครับอ่าในอ่ากลุ่มไลน์ไลน์กลุ่มนะครับในกลุ่มไลน์กลุ่มพญาเต่านาคราชปู่ฤาษีร้อยแปดนะครับก็อ่าไม่ใช่อ่าไลน์กลุ่มวัชระปานีนะไลน์กลุ่มวัชระปานีก็ได้ร่วมปัจจัยอนุโมทนาโอนปัจจัยมาร่วมทำบุญว่ามีโชคว่างั้นก็ขอขอบคุณครับแล้วก็อาจารย์จะนำปัจจัยนี้ไปต่อบุญต่อทานให้อย่างเต็มที่ครับ นะอ่ะวันนี้นะครับมาหาสูตรตัวคำนวณอธิษฐานตัวเลขนะครับนะก็อยากที่จะให้เข้าทุกวันแหละครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าอีกเหมือนกันนะครับวันนี้นะก็พยายามอยากจะให้มันได้โชคได้ลาภทุกวันเราก็เน้นเหมือนเดิมเน้นอะไรก็เน้น ฮานอย พิเศษกับฮานอยปกตินะครับตอนห้าโมงครึ่งกับตอนหกโมงครึ่งเนี่ยครับเนาะเราก็เน้นสองฮานอยนี้นะเอาเวลาถ้าจะเอาไปซื้อก็ลองเอาไปซื้อสองฮานอยนี้หรือใครจะต่อไปถึง วี ไอ พี ก็ได้อย่างเงี้ยครับ นะอ่าก็มีโชคบางคนยังไม่เข้าใจรูดเนาะอาจารย์ก็ บอกอีกครั้งหนึ่งนะรูดก็คือรูดก็คือสมมุติว่ามันมีตัวเด่นอย่างเช่นเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานนี้มันเด่นหก มันเด่นหกใครรูดหกก็ได้กินถ้าใครรูดหกสองต่อเลยอย่างเช่นมีคนรูดหกสองต่อเมื่อวานนี้ก็ได้ได้ทั้งฮานอยพิเศษกับฮานอยธรรมดาเลยนะรูดก็คือรูดตั้งแต่ ตัวแรกก็คือสมมติรูดหกก็รูดหกตั้งแต่หกศูนย์ถึงหกเก้าอย่างเงี้ยไปกลับนะไปกลับมาแล้วแต่เราจะรูดตัวละกี่บาทตัวละสองบาทตัวละห้าบาทตัวละสิบบาทตัวละยี่สิบหรือตัวละร้อยก็แล้วแต่เราหรือตัวละพันไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้แต่เราถ้าพันมันก็หมดประมาณ สามหมื่นแปดพัน อ่าได้กำไรมาก็ เยอะเลยแหละตัวละพันเนาะ นะอันนี้ก็เป็นตัวตัวคำนวณของเราเนาะอ่าแต่ถ้า จะมาตัวตัวเลขที่มาเด่นในวันนี้ ตัวเลขที่มาเด่นในวันนี้นะครับนะที่เห็นเด่นชัดมันมีมีอยู่ทั้งหมดสามตัวที่เห็นเด่นชัดนะครับเด่นในวันนี้เด่นเด่นชัดมาในวันนี้คือเด่นหนึ่ง เด่นเจ็ด แล้วก็เด่นแปดนะครับเด่นมีอยู่สามตัว เด่นนั้นมีอยู่สามตัวก็คือเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดแล้วก็เด่นแปดนะครับตัวเด่นสุดในวันนี้ถ้าใครชอบเด่นเด่นสุดในวันนี้ถ้าเป็นเด่นวิ่งก็คือหนึ่งมีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดก็สามารถที่จะวิ่ง วิ่งได้นะครับใครชอบวิ่งก็วิ่งวิ่งหนึ่งวิ่งเจ็ดวิ่งแปด อันนี้ตัวใครชอบวิ่งแต่ถ้าใครชอบรูดใครชอบรูดเนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจระหว่างแปดกับหนึ่งระหว่างแปดกับหนึ่งเนี่ยตัวไหนจะมาอย่างชัดเจนแต่เอาถ้าถ้าตาตามความรู้สึกอาจารย์เนี่ย อาจารย์ชอบแปดแต่ถ้าตามตัวคำนวณดวงดวงราศีในวันนี้มันจะเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเอารูดหนึ่งดีกว่าครับเนาะเอารูดหนึ่งรูดหนึ่งก็รูดหนึ่งไปตั้งแต่หนึ่งศูนย์ไปจนถึงหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า รูดหนึ่ง นะครับใครที่มีกำลังน้อยก็รูดหนึ่งไป นะหรือใครอยากไปรูดแปดอีกก็ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าสองตัวนี้มันมีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากนะครับแต่ที่อาจารย์คำนวณออกมาตามดวงราศีวันนี้ก็เป็นรูดหนึ่ง รูดหนึ่งนะครับรูดหนึ่งรูดหนึ่งก็คือรูดศูนย์ไปถึงหนึ่งศูนย์ไปจนถึงหนึ่งเก้าแต่ถ้าใครจะเล่นโดดหลักหนึ่งนะครับเด่นหลักหนึ่งในวันนี้มี เล่นเด่นหลักหนึ่งในวันนี้มีนะครับมี หนึ่งศูนย์ จดนะครับจดนะหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า หนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเด่นสุดหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด นะครับอันนี้คือหลักเด่นหลักหนึ่ง นะ ถ้าเด่นรวมในวันนี้เด่นรวมในวันนี้มี เด่นรวมในวันนี้มีถ้าเป็นหลักหนึ่งก็ถ้าเป็นหลักหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดถ้าเป็นหลักสองถ้าเป็นหลักสองก็สองเจ็ด ถ้าเป็นหลักสาม ถ้าเป็นหลักสามก็ ถ้าเป็นหลักสามก็เป็นเอ่อ ถ้าเป็นหลักสามนี่จะเป็นสามสี่ ถ้าเป็นหลักสี่ ถ้าเป็นหลักสี่จะเป็น จะเป็นเอ่อสี่แปด ถ้าเป็นหลักห้า ถ้าเป็นหลักห้าจะเด่นห้าเจ็ด ถ้าเป็นหลักหกจะเด่น หกแปดกับหกหนึ่ง ถ้าเป็นหลักเก้า ถ้าเป็นหลักเจ็ดก็เด่น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด นะนะครับเจ็ดห้าอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเด่นหลักแปดก็จะเป็นแปดหก นะ แปดสี่เด่นหลักเก้าก็จะเป็น เก้าเจ็ด นะเก้าเจ็ดเด่นรวมนะครับเด่นรวมในวันนี้ เด่นรวมในวันนี้มีอยู่ห้าตัวเลขสองตัวเด่นรวมเด่นรวมและมีเปอร์เซ็นต์มานะครับเด่นรวมและมีเปอร์เซ็นต์มาคือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก นะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก อ่าเจ็ดห้า เจ็ดห้านะครับนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งแปดสี่ แปดหก แต่ตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับนะวันนี้วันนี้มีหกตัววันนี้มีหกตัวอีกตัวหนึ่งก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดเจ็ด นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดเจ็ดนะเพราะฉะนั้นเด่นสองตัวมีอยู่ห้าตัว นะครับมีอยู่ห้าตัว เด่นสามตัว เด่นสามตัวในวันนี้นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หกแปดสี่ นะครับ แล้วก็ ห้า เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดห้า นะห้าเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ ตัวนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะมามามากเหมือนกันนะครับในวันนี้ก็คือนะครับ เจ็ดห้าแปดนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับตัวเด่นที่เด่นสุดๆเลยในวันนี้เด่นสุดๆเลยในวันนี้มี นะเด่นสุดๆในวันนี้มีเจ็ดห้า มีเจ็ดห้านะครับมีเจ็ดห้า มีหนึ่งหกหรือหนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็แปดสี่ เด่นสุดในวันนี้คือเจ็ดห้า เด่นสุดเม็ดเดียวในวันนี้คือเจ็ดห้า กับหนึ่งหก เด่นสามตัว เด่นสุดสามตัวในวันนี้คือเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับกับหก แปดสี่ นะครับนะ ตัวกันตัวกันที่เด่นสุดในวันนี้คือเจ็ดเก้า นะครับก็มีประมาณนี้นะครับมีไม่มากนะครับนะ ถ้าเม็ดเดียวไปเลยชอบเล่นเม็ดเดียวไปเลยเจ็ดห้า นะ กับรูดหนึ่ง นั่นเองนะครับกับรูดหนึ่งนะเลขก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเมื่อคืนนี้อ่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ฝันจับหอยมันออกเจ็ดห้าวันนี้เมื่อคืนนี้ก็ฝันอีกเหมือนกันเมื่อคืนนี้ฝันว่าจับนก จับนกเหยี่ยวอ่ะเป็นนกอินทรีอ่ะฮะแล้วมันอยู่บนต้นไม้อาจารย์ก็ไปจับขามันพอไปจับปุ๊บเสร็จก็จับตัวมันนะฮะจะเอามาเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะจับเหยี่ยวจับนกเหยี่ยวนะจับนกจะเอามาเลี้ยง จับ มือห้า จับเจ็ดนกหนึ่ง อ่าก็ซื้อไปเลยห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งก็ได้นะอันนี้ใครใครชอบเรียกความฝันไม่เอาชอบคำนวณมีห้ามีเจ็ดมีหนึ่งนกก็หนึ่งไงห้าเจ็ดหนึ่งนะหรือ อ่าใครจะซื้อห้าเจ็ดก็ได้ ห้าหนึ่งก็ได้เจ็ดห้าก็ได้อย่างเงี้ยฮะเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ได้อย่างงี้เนาะอ่าอาจารย์ก็คำนวณประมาณนี้นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีด้วยนะครับนะวันนี้รวยๆครับ